เอเลนอยู่ไหน เธออยู่ไหนเอเลน นี่ไงเจอแล้ว มา ผักปิวผักปิวกระโดดหนีเลยมาดิครับสู้กับไททันเอเลนได้อยู่แล้วดูแล้ว <laughs> เป็นยังไง คิดว่าฉันสู้เธอไม่ได้เหรอฉันเป็นไททันธรรมดา <laughs> ฉันเป็นไททันธรรมดาแต่ฉันก็สู้เธอได้นะเอเลนเอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Attack on Titan 2 นะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเลนอีกแล้วยังไงล่ะซึ่งในวันจันทร์นี้ไม่รู้ว่าผมจะทำหาเหวอะไรอีกนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรพี่เลนอีกนะครับสำหรับเอเลนตอนต่อไปนะครับผมเอาละนะครับวันนี้นะครับผมจะไปเล่นเป็นไททันธรรมดาอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคยดูจำได้หรือเปล่าผมเคยไปเล่นไททันเป็นไททันธรรมดาเลยนะครับไปกินคนในกำแพงมานะฮะแล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่เอเลนเนี่ยเราต้องสู้กับเอเลนนะครับผมก็คิดอยู่ว่าจะสู้กับเอเลนยังไงวะผมหาวิธีจัดการเอเลนได้แล้วนะครับแต่รีวายหาจัดการไม่ได้นะรีวายยังไงมันก็ต้องออกมาฟันเราอยู่ดีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นกันดีกว่านะครับกับไททันธรรมดาเราก็ต้องไปที่ไททัน Research อันนี้ก็อะไรอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคฮันจิผมมาแล้วไม่ใช่ฮันจิเราต้องมาหาทหารหนุ่มคนนี้แล้วเราก็ไปที่อันนี้เลยครับซึ่งไททันที่ผมเอาไปเล่นเนี่ยไม่รู้ว่ามันจัดการเอเลนได้ทุกตัวหรือเปล่านะครับผมเล่นไททันตัวabnormal ครับแล้วก็ไปที่ไอไททัน15 เมตรครับแล้วก็เล่นไททันตัวนี้เลยครับไททันที่จัดการกับแม่เอเลนกินแม่เอเลนเข้าไปแล้วก็กินลุงฮันเนสเข้าไปนะครับ น่าจะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นตัวนี้กันครับมาดูซิว่าจะจัดการกับไททันเอเลนได้หรือไม่ส่วนใหญ่มันจะให้เก็บคะแนนครับโดยการกินคนเนี่ยแหละฮะ ซ้ายบนเห็นไหมท่านผู้ชม First time เราต้องกินคนให้ได้มากที่สุด มาเริ่มเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการง่ำ การเสียเวลาง่ำ มาง่ำ200มานี่เก็บแต้มไปเรื่อยๆฮะ200ตัวละ200มาง่ำตอนนี้เราก็กินไปครับ48 47วินาทีเนี่ยกินไปเลยฮะมันจะมีเวลาให้เรากินนะครับ กินเข้าไป กินเข้าไป มานี่ มานี่มานี่เก็บหลอดไว้เก็บหลอดไว้ถ้าเราได้หลอดเต็มแล้วเราจะ กินได้ตัวละ500ฮะแล้วเราจะได้ไปสู้กับเอเลนได้นะครับโอเค ง่ำง่ำ มานี่มานี่ขอกินหน่อยขอกินหน่อย 2,000 แล้ว 2,000 แล้วจะเต็มแล้ว23 วิ กินให้เต็มกินให้เต็มไม่เร็ว เราจะได้เก็บแต้มเยอะๆไปสู้กับเอเลน มา ง่ำอีกตัวเดียว ง่ำมาเพิ่มพลัง เพิ่มอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพอเวลากินแล้วมันเพิ่มตัวละ500เลยนะครับท่านผู้ชม500 500ครับ500เอ้ยมาแล้วเอเลนมาแล้วเอเลน alert เอเลนมา เอเลนมาเดี๋ยวก่อนขอกินอีกตัวนึงเอาหมดแล้วเหรอตอนนี้เราก็พังบ้านพังเมืองไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ พัง เอเลนอยู่ไหนเธออยู่ไหนเอเลน นี่ไงเจอแล้ว มา ผักปิวผักปิวโดดหนีเลยมาดิครับสู้กับไททันเอเลนได้อยู่แล้วดูแล้ว <laughs> เป็นยังไง คิดว่าฉันสู้เธอไม่ได้เหรอฉันเป็นไททันธรรมดา <laughs> ฉันเป็นไททันธรรมดาแต่ฉันก็สู้เธอได้นะเอเลน มานี่อุ้ยโดดหลบแล้วโดดหลบแล้วโดดหลบเหรอฮะโดดหลบเหรอปิวไปเลยปิวไปเลยรีวายมาแล้วรีวายไม่สู้มาดิมาดิเอาอีกเป้าเอาอีกเป้าเอาอีกเป้าอ้า <laughs> โดนเหยียบทีเดียวเดี้ยงเลยกู เนี่ยแหละครับคือวิธีสู้กับไททันก่อกำเนิดหรือว่าเอเลนนั่นเองครับแหมไม่รู้ว่าตัวอื่นสู้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลองเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าไททันตัวเล็กๆเนี่ยไม่น่าจะสู้ได้นะฮะ3 เมตรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะจะสู้ได้หรือเปล่านะครับลองไหมลองต้องลองหน่อยดีกว่ามาเอาไอพี่เปียกคนนี้ดีกว่านะครับที่กินไข่แบบว่าผมลืมแล้วหัวทองนะฮะที่ไททันลิงสั่งให้กินนะครับตัวนี้มาดูซิว่าต้องเปลี่ยนเสียงในฉันจะสู้กับไททันเอเลนได้ไหมมา วิ่งขอกินหน่อยโอ้ยแต่มันก็ตัวพอๆตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ถ้านับเป็นจริงๆก็ตัวใหญ่แหละมาตัว200 200งาม เมื่อกี้คือผมเล่นไททัน15 เมตรนะฮะมันเลยน่าจะสู้ได้หรือเปล่า แต่พอมาเป็นอันนี้น่าจะสู้ยากหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ขอกินก่อนขอกินก่อนเร็วนะเนี่ยตัวเนี้ย37 วิจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดไอ้นี่แล้วฮะ แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูแต้มด้วยดิว่า ไททันตัวเมื่อกี้มันได้เท่าไหร่ครับกิน รัวๆกินรัวๆเรียบร้อยเต็มครับแต้มเต็มเพิ่มพลัง เพิ่มพลังมากินหน่อยกินหน่อย ตัวละ500ตัวละ500ผมมันวิ่งแล้วมันช้ามากเลยวะ อ่ะเรียบร้อย 4,000 เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไงตัวพอกินตัวนี้ได้แล้วเยอะได้เยอะได้เยอะ อ้าวตัว500เหมือนกันนี่หว่า ทำไมวะ3 วิมาแล้วเอเลนมาแล้ว สู้เอเลนไม่ได้แน่เลยวะมันตัวเปียกไปปะวะ <coughs> ผมว่ามันน่าจะตัวเปียกไป เอเลนอยู่นู่นครับเอเลนอยู่ซ้ายมือนี่ไงมาแล้ว สู้ได้ปะวะ อ่ะไหนลองไหนลองไหนลอง <laughs> แม่งเตะทีเดียวหน้าแตกเลย <laughs> ลิ้นห้อยเลย มันสู้ไม่ได้ครับมันตัวเล็กเกินไปว่ะตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นไททันที่ไม่น่าจะสู้เอเลนได้ มันตัวเล็กเกินไป15 เมตรเนี่ยน่าจะสู้ได้อยู่เพราะว่าเอเลนมันก็ตัวประมาณเท่านี้แหละครับ15 16 17 เมตรเนี่ยแหละนะครับไททันตามปกติที่มีนะฮะที่เปลี่ยนร่างแล้วควบคุมไททันได้เมื่อกี้3 เมตรไม่น่าจะสู้ได้ครับเรามาลอง7 เมตรกันดีกว่าฮะ7 เมตรนี่ผมคิดว่าก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันครับกว่าจะวิ่งไปถึงเอเลนมันก็เตะเข้ายอดหน้าให้แล้วนะฮะเล่นตัวไหนดีล่ะอันนี้ไททัน7 เมตรนี่มันไม่มีตัวละครที่ไททันที่มันเป็นแบบกล้ามๆหน่อยวะ มีแต่ไททันผอมแห้งทั้งนั้นเลยเอาตัวนี้แล้วกันครับไททันตัวนี้รู้สึกว่าจะมีเนื้อมีหนังกว่าไททันตัวอื่นนะฮะมาลองดู ว่า อุ้ยแต่มันก็ตัวเล็กไปอยู่ดีว่ะผมว่า เอ้ยแต่มันวิ่งเร็วฮะ มันวิ่งเร็ว วิ่งเร็วอยู่อ๋อเหยียบคนนี่ได้ตัวละ80มา กินหน่อย ขอกินหน่อยโอ้แต่กินเร็วเนี่ยกินเร็วมาก กินเร็ว จับไม่โดนจับไม่โดนโอเค เอ้ย200 200รอเลย รอเอเลนเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำลายป้อมได้ มานี่ มานี่เอ้ย มานี่ เอ้ยมานี่อีกรอบเอ้ยอีก2ตัวน่าจะเต็มหลอด เรียบร้อยครับเต็มหลอดเพิ่มพลัง อุ้ยอุ้ย ได้มันระเบิดพลังทีเดียวรวดเดียวอย่างนี้เลยเหรอ โอ้พลังแต่ละตัวไม่เหมือนกันครับพลังตัวนี้เป็นการกระจายพลังให้ คนรอบข้างเดสมอลเล่ไปฮะ อุ้ยมายังมาเพิ่มยังมาเพิ่ม กินเพิ่มโอ้ย 5,300 แล้วอะ 6,000 ไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ย7 6 5 4เฮ้ยถึงว่ะ ตัวนี้กินโคตรเร็ว กินโคตรโอ้ยโอ้ยโอ้ยพิการหมดแล้ว ขาพิการหมดแล้วทำลายป้อมทำลายป้อม รอเอเลนเอเลนอยู่แถวนี้แหละฮะนั่นไงมาแล้ว เฮ้ยมาดิเอเลน มาดิมาเลยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยโดดหนีได้เว้ยมาไหนลองดูโอ้ย โอ้โหแม่ง ทำไมมันเตะยอดหน้าได้ง่ายจังเลยวะสู้ยากว่ะผมว่าต้องเป็นไททัน7 เมตรเท่านั้นมาวะเอ้ย15 เมตรเท่านั้นมาวะงั้นถ้าผมเล่น ไททันที่มันมีกล้ามๆหน่อยก็น่าจะสู้ง่ายป่าวะอันนี้มีพุงไม่เอา slender ตัวผอมเนี่ยกล้ามพวกไททันกล้ามเนี่ยนี่เลยแล้วกันนะครับช่างแอร์ในตำนาน <laughs> ช่างแอร์ในตำนานโดนกลายเปลี่ยนร่างเป็นไททัน อันนี้คือ15 เมตรนะครับแต่ว่ามีกล้ามขึ้นมาหน่อย หรือว่ามันสู้กับ เอเลนได้ตัวเดียวครับก็คือตัวที่กินแม่เอเลนเข้าไป มันผลักเอเลนปิวได้อะแต่ตัวนี้ไม่มันช้าเหลือเกินว่ะ โอ้ช้ามากเลยอะ ไม่น่าได้แน่เลยผมว่า ขนาดวิ่งยังช้าเลยกินยังช้าเลยครับ ได้ตัวเดียวป่าวะที่สามารถสู้กับเอเลนได้ เพราะมันวิ่งเร็วครับมันวิ่งเร็วแล้วมันวิ่งเข้าไปผลักได้เลยอ่ะ มันเข้าไปผลักเอเลนได้เลยครับ ช้ามากช้ามากจริงๆครับ โคตรช้า กว่าจะหยิบขึ้นมา ซึ่งเทียบกับไอ้ไททันที่กินแม่เลนเข้าไปนะครับเร็วกว่าเยอะเลยนะฮะ มันรูปร่างถึงจะไม่มีกล้ามก็ตามครับแต่ว่ามันพลิ้วไหวไงพลิ้วไหว เนี่ยอันนี้20วิแล้วนะครับเพิ่งจะ 2,300 เองอ่ะปกติจะต้องประมาณ 5,000 ได้แล้วนะฮะ ประมาณ 5,000 4,000 5,000 ได้แล้วอ่ะ ผมไม่ได้เลยไม่ได้เลยช้าเลยผมว่าโดนเอเลนกระทืบอีกแน่เลยว่ะ โดนเอเลนกระทืบแน่หมดเวลาแล้ว รีวายกับเอเลนจะมาแล้วทำลายป้อมมาแล้วกัน เฮ้ยแล้วพลังมันคืออะไรวะลองหน่อยแล้วกัน เร็วขึ้นเหรอเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย แค่กระจายพลังออกนี่เองนี่ใครเนี่ยขอกินหน่อย เอเลนอยู่ไหน เอเลนอยู่ไหนวะ โอ้เอเลนอยู่ข้างหลังโอเค เฮ้ยผมไปหาสีเขียวก่อนดีกว่ามันคืออะไรวะ ข้างหน้าเราเลยอ่ะ โอ้ อ๋อให้มากินคนตรงนี้ต่อ เอ้าอ๋อเหนื่อยเหนื่อย มีเหนื่อยมีเหนื่อย โอเคไหนเอเลนวะเอเลนวิ่งตามหลังเรามาอยู่ครับ <laughs> อ๋อขอกินหน่อยพวกเจ้า เฮ้ยรีวายมาแล้ว ยังไม่ได้สู้กับเอเลนเลยเอเลนอยู่ไหนวะ ไม่เดินมาตรงนี้เหรอวะ นี่เอ้าไหนวะโอ้ยรีวายมานี่ไงเอเลนไหนลองพักหน่อย โอ้ยได้อยู่ เรียบร้อยโดนรีวายจัดการ เฮ้ยได้ครับ แสดงว่า ไททัน15 เมตรขึ้นไปเนี่ย จะผลักเอเลนปิวได้เนี่ย แล้วมันไม่ได้ปิวธรรมดาแม่งปิวอย่างไกลเลยปิวแบบปิวเป็นโยชน์นะครับคงประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองไปเล่นตัวเดิมอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจบคลิปกันก็คือไททันที่กินแม่เอเลนเข้าไปผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่จัดการกับเอเลนได้ง่ายสุดแล้ว ตัวสูงเร็วด้วยครับทั้งตัวสูงทั้งเร็วเนี่ยแหละมันได้เปรียบตรงนั้นแหละนะฮะ มาเนี่ยวิ่งเร็วกว่าตัวนั้นจับอุ้ยเดี๋ยวเหยียบเฉย จับกินเร็วกว่าเยอะครับ มาเฮ้ยไอตัวนี้500อ้าวมันไม่ได้500หรอวะตัวนี้ งำ งำ คือตัวนั้นกว่าจะหยิบขึ้นมากินช้ามากเอ้ย ไอตัวนี้ก็กินไปแต่ส่วนใหญ่ไททันประมาณ ตัวเล็กๆก็จะกินเร็วกว่าครับ ไททันตัวใหญ่มันใช้เวลาก้มไปหยิบนาน แต่ว่าตัวนี้เร็วกว่าอยู่แล้วครับเร็วกว่าตัวเมื่อกี้แน่นอน15 เมตรเท่ากันแต่เร็วกว่า เนี่ยแป๊บเดียวได้พลังแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม25 วิได้พลังแล้ว แล้วเราก็จะกระจายพลังกินได้เร็วขึ้นได้แต้ม point เร็วขึ้นครับ ปั๊บโอเคเพิ่มพลังอย่างนี้แล้วก็มับมับรอบนี้ผมไม่สนใจรีไวล์แล้วผมจะไปจัดการกับเอเลน ผมจะไปจัดการกับเอเลน ตัวละ500งำ งำ500อีกทีงำเรียบร้อยหมดครับ หมดแล้วโอเค ต่อไปรีวายอยู่ไหนไม่ใช่เอเลนอยู่ไหนนี่เนี่ยทำลายป้อม อยู่ข้างหลังเหรออยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ฉันเจอเองแล้วเอเลน ฉันเจอนายแล้วไปเลยอุ้ยหลบว่ะมีการหลบมีการหลบ <laughs> อะไรวะ ยังไม่ได้เล่นเลยเอาใหม่เอาล่ะรอบนี้ฉันจะจัดการแกเอเลนเมื่อกี้แกทำฉันไว้แสบมาก <laughs> แม่งกระทืบพื้นทีเดียวผมตายเลยว่ะ มันอยู่แถวนู้นครับมันอยู่แถวนู้นมันอยู่ไกลเลยอ่ะ มันอยู่ไกลจังวะรอบเนี้ย เวลาวิ่งกว่าจะถึงวิ่งทะลุบ้านไปเลยได้ปะวะได้นี่อ้าวดี ดี เอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยไปเหนื่อยไป ต้องข้ามสะพานอีกเหรอเนี่ยบ้าเอ้ย เฮ้ยมาแล้วมาดิมาดิเมื่อกี้ทำอะไรไว้ฮะ เมื่อกี้ทำอะไรไว้21 วิฉันก็ขอแค่นี้ก็พอฉันขอแค่นี้ก็พอฉันขอแค่นี้ก็พอ มาเลยมาเลยอย่ากระทืบเหรอกระทืบเหรอตลกเหรอเอเลนตลกเหรอตลกเหรอ ตลกใช่ไหมตลกใช่ไหมมาดินิ้วรีวายไม่กลัวอยู่แล้ว ไอ้ขออีกนาทีได้ไหมเนี่ยรีวายอย่าเพิ่งดิ โอ้ย ฉันถูกแม่ฉันกินแม่ของแกแกก็ต้องถูกฉันจัดการเหมือนกัน เรียบร้อยครับ รอบนี้สะใจเว้ย <laughs> ผลักแม่งโคตรมันเลยแต่มันทำได้แค่ผลักนะฮะท่านผู้ชมมันทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับมันทำให้ เอเลนตายไม่ได้ดีกว่านะครับมันก็ได้แค่ผลักให้ปลิวแต่ว่าแม่งผลักไกลมากเลยนะมันผลักแบบว่าปลิวไปโคตรไกลตอนผมมาลองเล่นคนเดียวแม่งผลักแบบข้าม map อ่ะท่านผู้ชมผมยังตกใจเลยวิ่งไปชนแม่งปลิวไปข้าม map <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับอันนี้คือวิธีจัดการกับเอเลนนั่นเองไททันก่อกำเนิดนะครับจะเรียกว่าจัดการหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันที่ทำให้ไททันก่อกำเนิดเนี่ยสู้เราไม่ได้นะครับปลิวไปมีแค่รีวายคนเดียวที่สามารถจัดการเราได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไปเจอคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเลยกันนะครับ สวัสดีครับ